วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านมาเที่ยวมาชมมาเดินเล่นนะครับที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครศรีธรรมราชในส่วนที่อยู่ด้านนอกของตัวอาคารนะครับเราจะพาไปดูในเรื่องของดอกบัวเล่นน้ำ อะไรนะพายเรือรวมถึงไปชมในเรื่องราวของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ต้นไม้นี้สวยงามมากเลยนะครับอยู่ที่ศูนย์ศึกษานครศรีธรรมราชนะครับและที่นี่มันมีอะไรต่างๆที่แบบเป็น ความสวยงามตามธรรมชาติที่เราสร้างขึ้นมานะครับ สิ่งสวยงามอย่างหนึ่งที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คือในเรื่องของการทำโคกหนองนาโมเดลครับนี่ก็คือฐานนาทองคำเนี่ยก็หมายความว่าการทำโคกหนองนาก็จะทำคันนาใหญ่ๆยาวๆนะครับเพื่อจะได้ปลูกต้นไม้ ผักนะฮะในคันนานั้นด้วยจึงจึงเรียกว่าคันนาทองคำเพราะ ปลูกแล้วเราก็จะได้นำผักไปจำหน่ายไปขายนะครับ นี่คือ เป็นทุ่งก็ได้นะครับสระบัว เป็นสระบัวหลวงด้วยนะครับที่ดอกโตงามมากเลยนะครับ มองมุมนี้ก็จะเห็นในเรื่องของ ทัศนียภาพเล็กๆแต่น่าเอ็นดูน่าเอ็นดูนะครับ ถ้าอุดมสมบูรณ์เนี่ยผักบุ้งต้องมีผักบุ้งนี่ก็มีจริงๆครับอันนี้อุดมสมบูรณ์มีหญ้าเยอะเลยจนอยากจะเป็นงัวเป็นควายอยากกินหญ้านะ <laughs> บางทีนี่ถ้าบ้านเรามีพื้นที่เยอะๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลี้ยงงัวสักตัว ไว้ก็ได้นะครับเลี้ยงไว้อะไรเลยรู้ไหมครับเลี้ยงไว้ให้กินหญ้าไม่ให้รกนี่แหละนะครับโอ้อันนี้ก็เป็นโอ่งเป็นกระท่อม ไปนา แล้วผมก็ลากไปก็เห็นต้นกล้วยโอ้สวยงามมากๆเลยนะครับเนี่ยนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าอีกจุดหนึ่งที่สวยงามของศูนย์นครศรีธรรมราชนะครับก็จะมีสะพานมีน้ำเป็นสองฝั่งนะครับแล้วเห็นเรือลำนี้ด้วยนะครับสักครู่ผมจะลงลงเรือตรงนั้นนะครับแต่ตอนนี้ผมขอเดินชมตรงนี้ก่อนโอ้โหอลังการสวยงามมากเลยนะครับนู่นสระบัวเห็นไกลๆเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆด้วยนะครับ ตอนนี้ ขอเตรียมตัวไปลงเรือก่อนนะครับ เมื่อเราอยู่ในสระน้ำและมองขึ้นไปด้านบนนะครับโอ้โหเราก็จะเห็นความ สวยงามธรรมชาติเลยไปก็จะเป็นทางรถวิ่งอ่าบนสะพานก็จะมีคนเดินนะครับ แล้วก็มีคนคิด คิดไม่ยาวหรือเปล่าจะจะโดดลงน้ำหรือเปล่านะ <laughs> อ๋อก็ตื่นยามเช้าเนี่ยเราจะได้เปรียบมากนะครับและที่สำคัญออกซิเจนยามเช้านี่ก็จะเยอะมากๆเลยนะครับ อะไรที่ถูกโฉลกกันมากๆเลยนะครับเห็นเรือเห็นน้ำไม่ได้นี่โอ้โห ต้องต้องทำแบบนี้ โอ้โหตรงนี้เรากำลังล่องเรือ ลำน้อยๆนะครับ เพื่อที่จะชมวิวโอ้โห เป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆเลย นี่ฮะข้างหน้าเราก็จะเห็นสะพานสะพานเชื่อมน้ำนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ เจ๋งมาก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  ถ้าใครอยากจะมามาฝึก พายเรือได้นะครับตรงนี้น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ถ้าจมก็แค่ มิดมิดหัวเลย <laughs> ดอกบัวยามเช้านี่สวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับของ สระบัวตอนนี้ดูฝั่งนี้ก่อนก็สวยดีนะครับ โอ้โหดอกบัวนี้สวยงามสง่าโดดเด่นกว่าเพื่อนๆเลยนะครับ แล้วก็โน่น เรียกว่าทุ่งบัวยังได้เลยนะครับนี่ สวยจริงๆครับ อันนี้ก็คือโอ่งที่ใช้มาประกอบการเรียนการสอนแนะนำให้กับทุกคนนะครับเกี่ยวกับมีโอ่งใบหนึ่งเนี่ยโอ่งนั้นก็เหมือนทรัพย์สินที่บ้านเรานะครับเป็นเงินแล้วก็มีทั้งเงินเข้าเงินออกนะครับ ที่เขียนเขียนนี่คือ เป็นเรื่องของเงินออกทั้งเลย การพนันหวยใต้ดินเครื่องสำอางอาหารนอกบ้านฉลากกินแบ่งของขบเคี้ยว เวลาที่เสียไปอะไรประมาณนี้รวมถึง ดอกเบี้ยด้วยนะครับ โอ้โหนี่นี่เลยเรื่องของเงินออกทั้งนั้นโอ่งใบนี้ค่าใช้จ่าย จีปาถะเลยนะครับ แต่ไม่มีเงินช่องเงินเข้าเลย แสดงว่า เข้าทางด้านบนด้านเดียวแล้วก็ไหลออกเต็มไปหมดเลยนะครับ ชมดอกบัวอย่างใกล้ชิดสามารถที่จะจับดอกบัวได้ด้วยครับนี่เอาจับมาดูใกล้ๆดูเกสรดอกบัวโอ้โหสวยครับโอ้นี่เป็นดอกบัวตูมบัวบานนะครับนี่ โอ้เนี่ยถ้าว่าเราสามารถปลูกบัวได้ขนาดนี้สักมุมหนึ่งของบ้านเหรอแล้วก็มีดอกเต็มไปหมดเลยโอ้ จะดีขนาดไหนต่อใจเรานะครับ รู้ๆกันอยู่นะครับดอกบัวที่สวยงามก็จะมี แมลงมากัดมากินหน่อ หน่อดอกเกสรนะครับก็เหมือนกับคนสวยคนหล่อนะครับก็จะมีคนคนมารุมตอมนะครับช่างเปรียบเทียบได้ไปถึงนู่นเลย <laughs> โอ้นี่คือสวยงามจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไป ยามเช้าๆแบบนี้เราต้องขอพรนะครับที่นี่มีหลวงพ่อคล้ายที่ให้พรได้อย่างแบบทันใจเลยถ้าเราทำดีทำถูกต้องนะครับ เวลาที่เราเรียนหนังสือเนี่ยก็จะมีการ เรียน เรียนในเรื่องของศัพท์สุภาพด้วยเรียกว่าคำสุภาพอย่างเช่นผักบุ้งเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าผักทอดยอด นี่คือทอดยอดไปกลางน้ำเลยนะครับผักบุ้ง มาที่ฝั่งตรงข้าม ที่มีป้ายนำทางว่าศาลาพัฒนาจิตใจพ่อท่านคล้ายวาจาเสร็จเราจะไปนมัสการท่านกันเพื่อที่จะขอพรในเช้านี้นะครับ โอ้โหนี่คือสะอาดสะอ้าน น้ำเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่นี่นครศรีธรรมราช ที่ศูนย์แห่งนี้นะครับไม่แล้งน้ำแน่นอนรวมถึงน้ำใจด้วยนะครับ ศาลาหลวงพ่อคล้ายโอ้โห แค่มาเห็นก็ชื่นตาชื่นจิตชื่นใจนะครับ โอ้โหนี่เรามองเข้าไปเต็มหลังนะครับแล้วแล้วก็มีการจุดเทียนไว้ด้วยแสดงว่าก่อนหน้านี้ ต้องมีคนมาก่อนหน้าเราแน่ๆเลยนะครับเพราะว่ามีการจุดเทียนด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปสักการะนะครับ หลังจากที่เรา กราบขอพรหลวงพ่อคล้ายแล้วครับเราก็มาที่ริมน้ำนะครับโอ้โหนี่ริมน้ำก็สวยงามนะครับมองไกลๆก็รู้เลยว่ามีปลานะครับ แต่เสียดายไม่มีอาหารปลาอาหารปลาหมดพอดีที่นี่นะครับ ก็เลยต้องดูน้ำไหวๆใต้น้ำโอ้โห ไหวๆใต้น้ำนะครับ อือหือเห็นปลาผุดๆอยู่นะครับนี่ โอ้ปลาตัวโตมากเลยครับ อาจจะเห็น ถ้ามีอาหารมาโยนให้ให้เขาเนี่ยจะเห็นเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปยังจุด อีกหลายจุดที่ศูนย์ศึกษานครศรีธรรมราชให้เราได้เที่ยวชมทัศนานะครับทั้งวันน่าจะไม่หมดนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงฐานไก่อารมณ์ดีนะครับน่าจะอารมณ์ดีจริงๆแหละเพราะว่าเขามีบ้านเป็นของตัวเองด้วยแหละ แล้วก็มาดูเขาใกล้ๆนะครับดูเหมือนว่าเขาจะคุ้นเรามากเลย โอ้โหมาทักทายกันนะครับ นี่คือฐานไก่อารมณ์ดีนะครับกินไข่ทุกวันก็จากไก่นี่แหละนะครับก็เป็นโซนต้นผักกูดอาหารอร่อยเหมือนกันนะครับผมเองก็ชอบชอบนะนะครับ ไปเนี่ยโอ้ยมีการห่อไว้ด้วยจะแกะดูเขาจะว่าไหมเนี่ยอยากรู้เหมือนกันเลยว่าข้างในคืออะไรนะครับ ข้างในคือ มะละครับนี่คือเคลียร์ของมะละทำเป็นซุ้มสวยงามมากเลยนะครับถ้าเลยมะละไปเนี่ยก็จะมีคลองคลองน้ำเป็นคลองเลี้ยงปลาด้วยนะครับโอ้อันนี้ถ้ามีที่บ้านเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ อันนี้ครึ้มเลยนะครับเนี่ยก็คือในเรื่องของถั่วพลูนะครับ เป็นประตูเข้าสู่ในเรื่องของฐานเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโอ้โหนี่ทำเป็นซุ้มสวยมากครับมะละกอครับนี่ก็งามงามนะครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหชอบมากเลยเนี่ยความใฝ่ฝันก็อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองแบบนี้แหละนะครับ โอ้โหอันนี้ปลูกแบบสบายๆเลยนะครับทั้งถุงทั้งถั่ว เต็มไปหมดเลยนะครับ เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือผักบุ้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ถ้ามี ผู้ดูแลอยู่แถวนี้ก็จะขอเก็บผักบุ้งนี่แหละครับไปทอดกินที่บ้านนะครับผัดกินเลยนะครับ นี่เป็นครัวเรือนต้นแบบนะครับพักอาศัยได้อยู่จริงครับ มีครัวเรือนต้นแบบแล้วนะครับก็โหเป็นบ้านแบบทรงไทยสบายๆนะครับวันนี้ไม่อะไรมากมายครับแค่เฉียวๆจิ๊บๆมาที่ศูนย์นครศรีธรรมราชนะครับเราเพียงแค่มาดูทิวทัศน์รอบๆเล็กๆน้อยๆนะครับน่าสนใจมากๆเลยครับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมชื่นชอบในเรื่องของวิถีธรรมชาติและวิถีพอเพียงเนี่ยยิ่งเห็นการปลูกผักเห็นการเลี้ยงไก่รวมถึงภาพบรรยากาศเนี่ยเห็นแล้วก็อยากจะมาอยู่ที่นี่นะครับหมายถึงว่าแบบมาพักค้าง เพื่อที่จะมาเก็บเกี่ยวมาเก็บผักบุ้งดีกว่าเพราะว่าผมเองเป็นคนที่ชอบผักบุ้งมากเลยนะเก็บผักบุ้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยมาทอดกินให้อร่อยอร่อยแล้วก็มานอนที่บ้านหลังนี้นะครับดูบรรยากาศชิลๆๆน่าจะสบายนะครับถ้ามีโอกาสผ่านมาศูนย์นครศรีธรรมราชนะครับอาจจะไม่ได้ตั้งใจมาหรือบังเอิญแวะผ่านมาเนี่ยก็เอารถมาพักเหนื่อยพักร้อนจอดไว้ปุ๊บก็มาเดินเดินเล่นในศูนย์ได้นะครับส่วนใคร ประสงค์ไม่อยากไปต่ออยากจะพักสักคืนที่นี่เรามีบริการ ที่พักแบบสวยงามมากๆด้วยนะครับเมื่อคืนผมก็ นอนอยู่ที่นี่แหละนะครับสบายมากๆเลยนะครับอ่ะมีโอกาสก็จะพามาชม ในครั้งต่อไปในมุมที่ลึกๆของศูนย์นครศรีธรรมราชนะครับถ้าเรื่องเดิมคือศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชน นครศรีธรรมราชนะครับสวัสดีครับ